สวัสดีครับ นี่คือ Insight News Podcast ดูดแล้วขาสั่น อนุทินซ้ำรอยปี 2554 เกมใต้ดินต้านเนวิน ภูมิใจดูดอนุทิน กุมขมับโดนกระแสตีกลับคู่ใหญ่เนวิน งัดกลยุทธ์สลายขั้ว ขอสู้ฮกนายเก่าลดแรงต้านในพื้นที่อีสานเหนือ การตลาดครึกโครมแบบเนวินโชว์ตัวสสย้ายพรรคล็อตใหญ่นำภัยมาสู่อนุทินเพราะสสแปรพรรคเจอชาวบ้านก่อวอร์ดไม่เลือกงูเห่า วันที่ 29 ธันวาคม 2565 นายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยให้สัมภาษณ์เรื่องการตั้งเป้า 120 เสียงของพรรคภูมิใจไทยโดยนักข่าวอ้างคำพูดของเนวินชิดชอบไม่มีตัวเลขนี้ในหัวหรอกท่านก็กรพาไปเท่านั้นท่านเดินเข้ามาเห็นคนเยอะแยะก็เลยพูดว่า 120 คงเป็นอุปมาอุปไมย เสี่ยหนูรับรู้ได้ถึงกระแสตีกลับหลังจัดอีเวนต์เปิดตัวสสที่ย้ายมาจาก 9 พรรคส่งผลให้พรรคภูมิใจไทยถูกกล่าวขวัญมากขึ้นแต่อีกด้านหนึ่งอดีตสสเหล่านั้นกลับเจอกระแสต้านงูเห่าในพื้นที่ การทำการเมืองแบบพรรคภูมิใจไทยคือต้องเอาประสบการณ์ที่เลวร้ายแกนนำภูมิใจไทยยังจำฝันร้ายในการเลือกตั้งปี 2554 เมื่อเนวินนำพลพรรคเข้าสู่สนามเลือกตั้งด้วยการเลือกขั้วจึงโดนคนเสื้อแดงตีโต้ด้วยข้อหาเนรคุณนายใหญ่ปราชัยทุกแนวรบ การทำการเมืองแบบพรรคภูมิใจไทยคือต้องเอาประสบการณ์ที่เลวร้ายคือความขัดแย้งความเกลียดชังฝักใฝ่ความรุนแรงทำให้แตกความสามัคคีอนุทินกล่าวถึงแนวทางการทำงานในปัจจุบัน จริงๆแล้วอีเวนต์โชว์ตัวสส34 คนหรือตลาดนัดนักเลือกตั้งก็เหมือนการขายสินค้าคละเกรดนี่คือกลยุทธ์การตลาดสไตล์เนวินชิดชอบ ซึ่งนายอนุทินชาญวีรกูลก็รู้ว่าสสที่ย้ายเข้ามาจาก9พรรคก็มีทั้งเสาเข็มไม้ยูคาลิปตัสและเสาเข็มคอนกรีตอัดแรง ยกตัวอย่างหนานแมวคนเมืองเถินเดชทวีศรีวิชัยอดีตสสลำปางพรรคเสรีรวมไทย ที่ส้มหล่นได้เป็นสสจากการเลือกตั้งซ่อมเสี่ยหนูรับมาก็แค่เพิ่มจำนวนสสย้ายสังกัดหากประเมินผลการเลือกตั้งหนานแมวลงสนามครั้งใหม่ก็ไม่รู้ว่าจะได้คะแนนถึง 5,000 หรือไม่เนวินก็เคยเจอบทเรียนจากคนภาคเหนือเมื่อคนเชียงรายสั่งสอนตระกูลวันชัยธนวงศ์จนพ่ายแพ้ยับเยิน นายอนุทินก็หวั่นหวาดอยู่ในใจเหมือนกัน กรณีสสโอรังสรรค์วันชัยธนวงศ์อดีตสสเชียงรายเขต 4 พรรคเพื่อไทย ที่ย้ายจากพรรคเพื่อไทยไปอยู่ภูมิใจไทย เวลาที่ลงพื้นที่ก็ติดยี่ห้อสสโอไม่มีโลโก้สีน้ำเงินไม่ได้สวมเสื้อพรรคภูมิใจไทยสสโอจำต้องขายความเป็นคนบ้านเดียวกันและตระกูลวันชัยธนวงศ์ไม่กล้าแขวนป้ายภูมิใจไทยเพราะกระแสต้านในพื้นที่แรงมาก เช่นเดียวกับนิยมช่างพินิจอดีตสสพิษณุโลกที่ย้ายออกจากพรรคเพื่อไทยไปอยู่พรรคภูมิใจไทย ก็ต้องเดินหน้าปราศัยย่อยเพื่อบอกกล่าวว่าเหตุใดต้องย้ายพรรคอย่างเมื่อวันที่ 23 ธันวาคมที่ผ่านมา นิยมไปตั้งเวทีที่อำเภอบางกระทุ่มแถมยังพาเป๋คลองเตยณรงค์ศักดิ์มณีอดีตแกนนำคนเสื้อแดงไปขึ้นเวทีด้วย เป๋คลองเตยบอกว่าตนร่วมต่อสู้มวลชนเสื้อแดง แล้วไม่มีอะไรดีขึ้นมีแต่คดีเต็มไปหมดจาก8คดีตอนนี้แก้จนเหลือ2คดีวันนี้อยากเห็นความสามัคคีของคนทุกสีของคนในชาติไม่ควรแบ่งสีควรให้สสนิยมมีโอกาสพัฒนาจังหวัดพิษณุโลกได้แล้ว ข้อหาเนรคุณนายใหญ่ทำให้เนวินและชาวภูมิใจไทยพยายามแก้โจทย์นี้มาหลายปีแต่ก็ยังทำไม่สำเร็จแม้จะดันอนุทินขึ้นเป็นหัวหน้าพรรค คนอีสานก็ยังไม่ลืมวลีมันจบแล้วครับนาย เวลานี้3สสศรีสะเกษที่ย้ายจากพรรคเพื่อไทยมาสังกัดภูมิใจไทย ก็ต้องเหนื่อยกับการแก้ข้อกล่าวหาหลังอุ๊งอิ๊งนำทีมครอบครัวเพื่อไทยมาเปิดยุทธการไล่หนูตีงูเห่าในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษ ทั้งธีระไตรสรณกุลอดีตสสศรีสะเกษเขต 5และจาตุรงค์เพ็งนรพัฒน์สสศรีสะเกษเขต 4สามีอุดมลักษณ์เพ็งนรพัฒน์ไตรสรณกุลต้องใช้กลยุทธ์ขายความเป็นคนกันทรลักษณ์และคนพื้นที่และชูแบรนด์ไตรสรณกุลแทนแบรนด์ภูมิใจไทยปวินแซ่จึงอดีตสสศรีสะเกษอาจเจอการแข่งขันที่เหนื่อยที่สุดในชีวิตและต้องไล่แก้ข้อกล่าวหาเป็นงูเห่ากระแสอุ๊งอิ๊งดีวันดีคืนในสมรภูมิศรีสะเกษเป็นโจทย์ยากของสสอาวุโสทั้งตระกูลไตรสรณกุลและแซ่จึงขอขอบคุณข้อมูลจากคมชัดลึก อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับขอบคุณครับ